สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำการสาธิตนะครับ วิธีทำการปรับแต่งหน้าจอนะครับ โดยใช้ widget นะครับ อันนี้คือพี่ๆหลายท่านหรือว่า ใครก็แล้วแต่นะครับที่อัพ iPhone เนี่ยเป็น iOS 14 แล้วนะครับ มันจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาเป็น widget แบบนี้ครับนะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งแล้วก็ดึงมันขึ้นมาไว้บนหน้าจอ Home ของเราได้นะครับผมนะครับ ซึ่งวิธีมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปโหลดแอปเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับ จาก Phone Story นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แอปที่ผมจะใช้มีทั้งหมดนะครับ 5 แอปนะครับ ก็คือ มี Widget Smith นะครับผม อันที่ 2 นี่เป็น Photo Widget นะครับผม แล้วก็อันที่ 3 เป็น Color Widget นะครับ อันที่ 4 เนี่ยจะเป็น Mini Month นะครับผมก็คือเป็นเกี่ยวกับเดือนนะครับผมแล้วก็อันที่ 5 นี่อันนี้เสริมให้นะครับเป็น D clock นะครับผมนะครับเอาไว้เป็น flip แบบนี้ครับ แบบอันเนี้ยเขาเรียก D clock นะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทีละแอป แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปอธิบายแอปที่แอปเป็นแอปเสริมนะครับขอ สาธิตวิธีการดึงของ Standard ก่อนดีกว่านะครับของเดิมๆที่ iOS 14 ได้ทำการเพิ่มขึ้นมานะครับ วิธีการนะครับง่ายมากครับก็เราแค่กดที่หน้าจอตรงนี้ครับแล้วสังเกตที่บวกครับมันจะมีข้างบนขึ้นมานะครับ กดเข้าไป ปึ๊บนี่ครับมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็น ตัวนี้ครับนี่อันนี้ก็แค่เลือกขนาดนะครับ หรือว่าจะเลือกให้มันใหญ่ไปเลยก็ได้มันจะมี3ขนาดครับขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ แล้วก็ขนาดใหญ่นะครับ เราก็เลือกดูว่าเราชอบอันไหนนะครับ สมมติผมเอาเป็นอันกลางเนาะผมก็กด add ไปเลยครับแค่นี้มันก็จะขึ้นมาบนหน้าจอแล้วนะครับผมนะครับ ก็ต้องการอะไรก็เพิ่มไปอีกได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ ต้องการเป็น เกี่ยวกับนาฬิกาก็ได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 4 อันอย่างนี้เป็นแบบเหมือนกับ World Time ครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบเลือกอันนี้ก็ได้ก็จะขึ้นมาอย่างนี้อีกนะครับ หรือว่าถ้าเราไม่ชอบเราจะเอาเป็นอันเล็กก็ได้ แล้วก็ลบไปนะครับ แล้วก็เพิ่มใหม่นะครับ เป็นอันเล็กก็ได้ นี่ครับ เป็นอันเล็กอันเดียวอย่างนี้ก็ได้ มันก็คือเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับ ทุกไอคอนที่อยู่ในเครื่องเราตอนนี้คือเขาทำมาอันเนี้ยมันจะคล้ายๆกับ Android เขามีมานานแล้วนะครับ เป็นธีมเป็นอะไรเงี้ย แต่คือของ Apple เนี่ยเพิ่งจะมามีนะครับใน iOS 14 อันนี้นะครับผมนะครับ ก็มีแผนที่มีหลายอย่างนะครับ มีแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่เดี๋ยวลองดูแบตเตอรี่ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มี4ช่องแต่ผมเอาเป็นอันเล็กก็ได้นะครับ ก็เลือกเข้าไป มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนปรับแต่งตำแหน่งได้ตามใจชอบนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมนะครับ ในส่วนของ Standard เนาะ ต่อมาผมจะมาพูดในส่วนของแอปเสริมนะครับ แอปเสริมเนี่ยมันจะสวยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะสวยหน่อย เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆแล้วนะครับ ครับ ก็เรามาเริ่มกันที่แอป Widgetsmith ก่อนนะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องดาวน์โหลดก่อนครับ เข้ามาที่ App Store ครับ App Store นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผมพิมพ์เลยครับ นะครับ WID นะครับ GET Widgetsmith ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือเป็นแอปนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็คือกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ Open นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่โหลดมันจะขึ้นว่า Install ก็กด Install ให้เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีแบบให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็น small ก็จะมีอันนี้คือผมทำมาแล้วนะ อันนี้มันจะไม่มีนะครับ เราก็สามารถเข้าไปปรับแต่งได้อย่างเช่น เราต้องการจะ add เพิ่มไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็เข้าไปปรับได้ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเนี่ยครับ เนี่ยว่าเอานาฬิกาแบบไหน เอาเป็น รูปแบบอะไรอย่างครับ ใส่รูปเราก็ได้นะครับ ถ้าใครมีรูปเราอยากจะใส่เป็นของรูปเราก็ได้อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมใส่เป็นรูปลูกชายผมนี่อย่างนี้ แล้วกด ขึ้นมา อุ้ยเนี่ยครับมาแล้วนะครับ รูปลูกชายผมขึ้นมาในหน้าจอนี้แล้วนะครับ เนี่ยเวลากดเข้าไปก็คือว่ามันจะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็มีรูปนาฬิกาอยู่นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้แล้วเราก็สามารถ add ได้ว่า add time widget เนี่ยครับ สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าให้มันขึ้นตอนไหนนะครับ เนี่ยตั้งเวลาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าเราไม่ถูกใจเราก็สามารถที่จะลบได้นะครับ เนี่ยครับ ลบออกนะครับ แล้วก็มีที่เป็น medium ก็คือขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางนี่ คือเราสามารถปรับได้หลายอย่างมากนะครับ ผมนะครับ ก็ชอบแบบไหนก็เลือกเอา สมมติว่าเราต้องการเป็น อย่างนี้เราก็กดเข้าไปปรับเปลี่ยนได้ครับ นี่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่เราชอบทุกอย่างคือมันไม่มีอะไร fix ตายตัวครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ เลือกเอาที่ตามใจชอบได้เลยนะครับ ผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สี ปรับ location ได้นะครับ ปรับสีได้นะครับ เนี่ยครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ นี่อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ผม อันนี้คือรูปแบบของเขาเนาะ แล้วก็ฟอนต์นะครับ ก็เลือกได้ว่าจะเอาฟอนต์ปฏิทินแบบไหนนะครับ อันนี้คือ color ของตัวหนังสือแล้วก็เข็มนะครับ นาฬิกาแล้วก็เลือกได้อีกนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับขอบอะเนาะ เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับ คือในแอปหนึ่งมันมีหลายฟังก์ชันเราไปกดเล่นดูได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม เนี่ยอันนี้คืออันเล็กสุดเลย ผมทำเป็นปฏิทินเนาะ หรือใครไม่ชอบก็เพิ่มเป็นนาฬิกาก็ได้เนี่ยครับ ก็ไปปรับเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมีให้เลือก มีหลายอย่างนะครับ นี่เป็นปฏิทินแบบนี้ก็มีนะครับ ใส่รูปตัวเองเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับ หรือว่าจะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องเป็นโปรเนาะ ถ้าเป็นเครื่องหมายกุญแจล็อกอยู่แต่นี้ผมจะพูดในเรื่องของแอปฟรีก่อนนะครับผม ประมาณนี้กด save ก็จะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเนี่ยครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบออก ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่า ผมจะเอาอันนี้นะครับ ผมก็กด save นะครับ แล้วผมจะเอามาใช้ก็คือ medium แล้วก็ sharp อันที่2ใช่ไหมฮะ เราก็เลื่อนมาที่หน้าที่เราจะต้องการ ลงก่อนนะผมปิดหน้าแรกไปก่อนดีกว่านะครับ จะได้ไม่งง อันนี้คือเวลาเราจะเข้ามาปิดหน้าให้มันเหลือน้อยๆครับ ง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่เรากดตรง เนี่ยครับเสร็จละ ก็แค่เรากด ค้างไว้เหมือนเดิมครับ ค้างไว้นะ แล้วเราก็เลือกกดตรงจุดไข่ปลาข้างล่างครับ ตรงเนี้ยนะครับแค่นี้เองครับ มันก็จะ สามารถปิดหน้าที่เราไม่ได้ใช้ได้นะครับ ถ้าเราติ๊กก็คือมันจะขึ้นหมดเลยนะอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นหมดนะครับ ถ้าเราต้องการเก็บมันก็ได้นะครับ แต่นี่คือผมเก็บให้มันเหลือแค่หน้าเดียวมันจะได้ดูง่ายนะครับ ก็ในตอนนี้เหลือหน้าเดียวแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเอาแอปเมื่อกี้ Widget Smith นะครับขึ้นนะครับ เราก็กดบวกนะครับ แล้วก็เลือกไปที่แอปข้างล่างนะครับ มันจะมีเขียนว่า Widget Smith นะครับ อันล่าง แล้วก็เลือกขนาดนะครับ ก็คือเราจะเอาขนาดกลางเนาะ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีหนึ่งแล้วก็กด add widget มันก็จะขึ้นมา ไอ้เมื่อกี้ที่เราเซตไว้มันก็จะขึ้นมาครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ โดยการที่เรากดแช่ไว้ กดค้างไว้ที่แอปนะครับ แล้วก็ edit widget นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็เลือกไปที่ widget นะครับ แล้วก็จะมีมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับ 1 2 3 4 เหมือนที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เราเลือกไปอันที่ 2 ก็ได้นะครับ พอเรากดออกไปปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ผ่านไป 1 แอปครับนะครับ ต่อมาเป็น Photo Widget นะครับ Photo Widget ขั้นแรกเลยเราก็ต้องไปโหลดก่อนนะครับ ก็ต้องพิมพ์ว่า Photo Widget นะครับ Photo นะครับ Widget นะมาแล้ว ครับ หน้าตาแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็โหลดเข้ามาเก็บในเครื่องได้เลยนะครับผมนะครับ พอโหลดเสร็จก็กด Open นะครับ พอกด Open มาตอนแรกมันจะไม่มีรูปพวกนี้นะ เราก็กดเพิ่มรูปเข้าไปได้นะครับ เนี่ยครับ รูปอะไรก็ได้ครับ เปิดกดเข้าไปแต่นี่คือผมจะทำธีมที่เป็นรูปของลูกชายนะครับ ก็เลยใช้แต่รูปลูกชายเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับก็กดเข้าไปครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็กด ออกมาเลย เสร็จแล้วแค่นี้เองครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ตั้งผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมันนะ ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรมัน แค่นี้เอง กดออกมาปุ๊บ เราก็กด หน้าจอค้างไว้แล้วก็กดบวกนะครับ เพื่อที่เราจะเพิ่ม widget นะครับของ Photo ของแอป Photo Widget เข้ามานะครับ แล้วก็เลือกที่แอป แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่าง แล้วก็เลือกที่แอป Photo Widget นะครับ แล้วก็เลือกขนาดของ Layout ที่เราต้องการนะครับ ผมเอาเป็นขนาด กลางแล้วกันครับ แล้วก็ add เข้าไป นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นรูปที่เราทำไว้เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เข้าไปในแอป ปึ๊บ ไม่ใช่อันนี้เข้าไปในแอป อันนี้นี่ครับ ก็จะมีให้เรา คนละอันนะ อันนี้นี่ครับ ก็จะมีให้เราเลือกรูปเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ไม่มีอะไรละประมาณนี้ อันนี้ง่ายครับ ก็แค่เหมือนกับเอาอัลบั้มรูปขึ้นมาโชว์บนหน้าจอนะครับ ให้มัน matching กับตัวเขาเรียกอะไรอะตัวธีมที่เราได้ทำไว้นะครับผมนะครับ ต่อมานะครับเป็นColor Widget นะครับ Color Widget เดี๋ยวเราไปโหลดแอปก่อน นะครับ ขั้นแรกเลยต้องไปโหลดแอปก่อนนะ Color Widget ก็เหมือนเดิมครับพิมพ์ COLOR นะครับ Color อ่ะขึ้นแล้ว Color Widget แอปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่อย่างนี้นะครับ ก็โหลดแล้วก็กด Open เลยครับ พอกด Open ขึ้นมาก็จะมีให้เราเลือก อันนี้คือเราสามารถไปเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่น ตัวนี้นะครับ เนี่ยเราก็กดเข้าไป มันก็จะมีให้เราเลือกเล็กกลางใหญ่ แต่นี่คือผมใส่รูปลูกชายเข้าไปนะครับ วิธีการใส่รูปก็คือเลื่อนมาล่างสุดครับ มันจะมีคำว่า background photo ครับ ให้เรา add photo เข้าไป นี่ครับ เราก็เลือกว่าเราจะเอารูปไหนนะครับ แค่นั้นเองนะครับ พอเราเลือกเสร็จ มันก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้ นี่อย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นตัวอย่างมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็กด set widget นะครับปึ๊บแค่นี้เอง ตัวของbackground เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ เนี่ย อันนี้คือ standard เขาจะมีแบบนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยจะเป็นรูปนะ ผมก็เลือกเป็นรูป กดใหม่ เลือกใหม่ เมื่อกี้เราไปกดเปลี่ยนไปละนี่ครับ รูปมาแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีของเทมได้นะครับ นี่นะครับ สีของเทมได้นะครับ แต่นี่มันยังไม่ขึ้นเพราะรูปมันบังไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ สังเกตที่ตัว Monday เนาะ ฟอนต์ก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ชอบอันไหนก็เลือกได้ตามใจนะครับ ไม่มีผิดถูกครับ แล้วแต่ถูกใจอารมณ์แบบไหนชอบแบบไหนก็เลือกเลยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดเซตปุ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วผมจะเอาให้มันเด้งมาหน้าจอเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรา อันนี้ photo เดี๋ยวเราลบอันนี้ออกไม่ลบดีกว่าเพิ่มไปเลยดีกว่าครับ กดแชร์ไว้นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ เลือกไปที่ color widget นะครับ app color widget color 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 widget นี่อันนี้ก็จะมีให้เราเลือกเล็กกลางใหญ่นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ มัน refresh อยู่ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็เลือก add นะครับ เราต้องรอแป๊บนึงนะครับ บางทีคือเครื่องมัน refresh อยู่มันจะกระพริบอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ผิดปกตินะ ปกตินะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ลบอันนี้ออกเพราะเป็นปฏิทินเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ แอปมันก็จะออกมาหน้าตาสวยทีเดียวนะครับผมเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็คือเป็นธีมที่ผมทำมันก็จะเข้ากันหมดเลย เป็นเหมือนเรื่องราวเดียวกันนะครับ ผมก็สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Mini Month นะครับ Mini Month ก็คือปฏิทินนะครับผม เข้าไปใน App Store ไปโหลดแอปก่อนนะครับ Mini Month มาแล้วนะครับ Mini Month ก็คืออันนี้ปุ๊บก็คือเป็นปฏิทินที่มันจะเป็นสีๆครับ พอโหลดแล้วก็ลองเปิดดูก็ได้ครับ ก็จะขึ้นมาเนี่ยครับ ให้เราเลือกเป็น light นะครับ เป็น dark นะครับ แต่ผมเอาเป็น dark เนาะ ผมชอบ dark แล้วก็ตัวหนังสือก็เพิ่ม week ได้นะครับ ตัวหนังสือเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ สีดำสีอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมา มันก็จะเปลี่ยนตามที่เราเลือกเนี่ยแหละครับ นี่สังเกตตัวหนังสือข้างบนเปลี่ยนสีแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนได้หมดเลย ตรงนี้ก็คือแถบสีที่ในปฏิทินที่เราสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ ก็คือเป็น Mini Month นะครับ ของโปรแกรม Mini Month เนาะ พอเรากดออกไปนะครับ แล้วเราก็กด add เหมือนเดิมนะครับ พอ add แล้วก็ไปเลือกที่แอป เลือกที่แอป Mini Munch นะครับปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เลือกเล็กกลางใหญ่อ่ะผมเลือกเป็นอัน อะไรดีอันนี้ก็ได้อันใหญ่หน่อยครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือที่เราเซตไปเมื่อกี้นะมันก็จะขึ้นมานะครับก็แล้วแต่ชอบลองเลือกดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของแอปของ Mini Munch นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่ผมอยากจะ แนะนำก็คือเป็นแอป D-Clock อันนี้สวยนะครับ แต่แอป D-Clock ก็คือเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้เลยนะ วิธีการโหลดก็คือพิมพ์ไปใน App Store เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า D-Clock นะครับ DCOCLOCK นะครับแอป D-Clock นะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหน้าตาแอปของเขานะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็เลือก D-Clock นะครับ สมมติผมจะเอาเป็นอันเล็กอย่างนี้นะครับ ผมก็กดทีนึงนะ แล้วก็กด add widget นะครับ ปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปฏิทินก็คือเขาจะไอตัวเวลาเนี่ยเขาก็จะ flip ตามนาฬิกาของในเครื่องเรานะครับผมนะครับ ก็ แอปนี้ก็มีหลายอย่างให้เปลี่ยนนะครับ เนี่ย กดเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างใหญ่นะ ออกยังไงเอ่ยก่อน อ๋อ ไม่เปลี่ยนนี้ด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ อ๋อ กดออกมาก็คือปัดแล้วก็ออกมาได้ข้างนอกนะครับ เมื่อกี้ที่มันขึ้นหน้าจอใหญ่เพราะว่าเราไปกดมันครับ มันก็เลยขึ้นแบบเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้นะครับ นี่แอปแบบนี้สวยนะครับ นี่ก็ไม่กินแบตด้วยเนาะ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีตั้งค่าข้างในด้วย อันนี้เข้าโปรแกรมแล้วนะครับ แต่ตัวโปรแกรมเขาสามารถดึงไปไว้บนหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ ผมก็เจ๋งนะครับ อีกแอปนี้ก็ถือว่า สวยทีเดียวแนะนำครับ ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมคร่าวๆที่ผมใช้งานในการปรับแต่ง widget ของผมนะครับ ก็พี่ๆท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังจะปรับเปลี่ยนก็ลองเอาวิธีผมไปใช้ดูก็ได้นะครับ ผมก็สวยทีเดียวนะครับ สวยก็ของเดิมของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือไอคอนแบบนี้ครับ ไอคอนที่เป็นรูปลูกเนี่ย อันนี้ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูเพิ่มนะ เดี๋ยวผมลบนี้ไปก่อน มันจะได้โล่งๆ อย่างนี้นะครับ แล้วผมจะทำเพิ่มอีกนะครับ อันนี้คือผมทำ Facebook Line Phone ข้อความนะครับ แล้วผมจะทำเพิ่มเนาะ ให้เราเข้าไปที่ shortcut ครับ เลือกพิมพ์คำว่า shortcut นี่ shortcut ก็คือตัวแอปแบบนี้นะครับ กดปุ๊บ นะครับ shortcut มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็เลือก บวกนะครับ อันนึงนะครับ แล้วเราก็ กดตัว add addition อันนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ script นะครับ ตัว x อันนี้นะครับ พอกดเสร็จก็กดเลือกแอป แล้วก็ open app นะครับ อันนี้อันแรกเลยนะ open app แล้วก็เลือก choose ครับ ก็คือโปรแกรมเนี่ยที่เราจะทำการเอาไปเป็นตัวแทนในการดึงโปรแกรมขึ้นมา โดยการที่เราจะเปลี่ยนรูปของเขานะครับผมนะครับ อย่างเช่น นะครับ ผมจะเอาโปรแกรม อะไรดี เอา เอาเป็น clock แล้วกัน อ่ะเอาเป็น clock นะครับ แล้วก็ผมกดพอเลือกเสร็จผมกดปุ่มสามเหลี่ยมเล็กๆนะ ตรงเนี้ยมุมจอเล็กๆอันนี้นะครับ พอกดทีนึงนะครับ ก็ให้เราพิมพ์ชื่อ shortcut ก่อนนะครับ เอาเป็นพิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะ แต่ผมพิมพ์ภาษาอังกฤษ Clock นะครับ แล้วก็กด set to home screen ครับ อันเนี้ยมันจะขึ้นละ แล้วก็พิมพ์ใหม่ครับ shortcut ที่ไปแสดงก็คือเป็น clock เหมือนกัน เป็น clock นะครับ อย่างนี้ ครับ เสร็จแล้วทีนี้กด add นะครับ กดที่รูป โทษที กดที่รูปอันนี้ก่อนนะครับ รูปอันเล็กๆข้างหน้า clock เนี่ยครับ กดเสร็จมันจะมีให้เราเลือก 3 อัน เราเลือก choose photo ครับ ก็คือเราจะเลือกรูปที่เอาไปขึ้นบนหน้าจอครับ สมมุติว่าผมจะเอาเป็น รูป ลูกชายผมนะ เอานี้ก็ได้นะ นี่อย่างนี้ ผมจะรูปนี้นะครับ ขึ้นมาให้รูปแอปมันเป็นรูปไอคอนแบบนี้นะ ผมก็กด choose ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตัวอย่างมาแล้ว แล้วเรากด add ครับ พอ add เสร็จเนี่ย กด done เลยครับ กด done ตรงเนี้ย ปุ๊บ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะ ออกมานะครับ แล้วไปดูที่หน้าจอครับ นี่มันจะมีแอปขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นพอเรากดมันก็จะไปเข้าที่ shortcut แล้วมันจะเด้งไป clock ให้นะครับ มันเหมือนเป็นตัวแทนเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม เนี่ยครับ ก็จะมีไอคอนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้เลย ครับก็นี่ก็เป็น หลังจากที่เราตัว add ตัวไอคอนมา มันจะมีตัว clock อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยครับเป็นรูป ลูกผมขึ้นมาแล้วนะครับผมนะครับ ก็ให้เราทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการไอคอนที่มันเปลี่ยนรูปเยอะแล้วก็ไปทำทีละรูปทีละรูป หรือว่าใครที่ไปมีรูปการ์ตูนแบบน่ารักน่ารักเป็นธีมการ์ตูนอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปหารูปการ์ตูนมาครับ มาเอามาทำไอคอนแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มไอคอนได้ตามต้องการให้มันครบ ก็คือนี่ผมเน้นสวยนะ เน้นใช้งานจริงก็อาจจะช้านิดนึงเวลาเรากดมันต้องไปผ่านตัว shortcut ก่อนนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับครับ ก็ประมาณนี้ให้เราทำไปเลยนะครับ จนกว่าเราจะโอเคนะครับ ว่ามันสวยแล้วเราก็พอแค่นั้นนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิธีการทำตัว widget ของ iOS 14 เวอร์ชันใหม่นี้ค่อนข้างจะ สวยน่ารักทีเดียวนะครับผมก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับสำหรับ Channel Phone Story นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามการชม วิธีการทำตัว widget ของผมครั้งนี้นะครับผมนะครับก็วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ แต่มันอาจจะต้องใช้หลายโปรแกรมนิดนึงนะครับ ถ้าผิดพลาดอธิบายอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ